สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับ ขายดี eBay นะครับ ของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นสินค้าบน eBay ขายของนิดนึงนะครับ oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของผ่าน eBay เรามีเครื่องมือช่วยนะครับ กดปุ๊บนี่คุณจะเจอสินค้าสีเขียวนะครับ คนทำ eBay จะรู้ว่าถ้าเป็นสินค้าสีเขียวคือมันขายได้แล้ว แล้วเรามีทุกหมวด แล้วก็ต่อยอดด้วยเทคนิคของ oatonline นะครับ จะทำให้คุณเจอสินค้าขายดีเพียบเลย แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ เรามีกลุ่ม Open Link นะครับ แจ้งข่าวสารคลิปใหม่ๆของ oatonline นะครับผม ทุกคลิปนะฮะ เพราะว่า ไลน์ Official ครับผมไม่สามารถ message ให้กับเพื่อนๆได้ทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครติดตาม oatonline อยู่นะครับ แนะนำนะฮะ แจ้งมาครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ นี่หนึ่งนะ ทางแรกก็คือสแกน คิว อาร์ Code นี้ สอง แอด Official Account ของ oatonline นะครับ แค่กดตรงเขียวๆเพิ่มเพื่อนที่หน้าเว็บไซต์ oatonline dot com นะฮะ สาม ถ้าคุณแอดอยู่แล้วนะครับ มันจะไม่มีข้อความเด้งนะ ก็ทักมาว่าขอเข้ากลุ่มได้นะครับ เข้ากลุ่มติดตามข่าวสาร oatonline นะครับ อ่ะ เข้าเรื่องสินค้าเลยดีกว่าครับ มันเป็นเหมือนช้อนตักซุปอะ เออ นะฮะ ทำจากเซรามิกนะครับเพื่อนๆ เจ้านี้นะครับ ขายมาแล้ว สิบสาม โซ แล้วก็ราคาขายถึง เจ็ดร้อย เออ น่าสนใจพอสมควรเลย แต่ช่วงนี้นะ ต้องดูราคาส่งนิดนึงนะครับ เพราะไปรษณีย์ไทยจะมีแบบ e-packet ซึ่งค่าส่งมันอาจจะไม่คุ้มนะ รอให้พ้นโควิดนะครับ สินค้าตัวนี้ผมว่าน่าสนใจเอามาขายเลย แล้วผมอยากแนะนำเพื่อนๆนะครับ จะเรียนหรือไม่เรียนกับ oatonline ก็ได้นะ แต่ผมแนะนำอย่างหนึ่ง จากอยากรวยบน eBay นะ งานประจำนะครับ วันนี้คุณเงินเดือน สองหมื่น แต่ถามว่าอีกกี่ปีคุณจะเงินเดือน ห้าหกหมื่น วันนี้คุณเป็นแรงงานแบบแรงงานรายวันเนี่ย สามร้อยยี่สิบ ถามว่าอีกกี่ปี อีกกี่สิบปี คุณจะได้เงินเดือนประมาณ ห้าหกหมื่น แต่วันนี้ถ้าเกิดคุณทำงานออนไลน์ ขาย eBay ขาย Amazon ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยนะครับ ตั้งใจดีๆนะฮะ ง่ายๆนะ วิเคราะห์สินค้า วิเคราะห์ keyword ลงวันละชิ้นพอ คนทำงานเขาทำงาน เก้าโมงถึงหกโมงเย็น เราเนี่ยลงสินค้าวันละชิ้น ใครเริ่มเก่งลงวันละสองชิ้น สินค้าบางตัวไม่ต้องสต็อกก็ได้ ทำควบคู่กับงานประจำ คุณทำอย่างนี้แล้วคุณมาบอกผมหน่อย ภายในสองปีคุณจะมีรายได้เท่าไหร่ ผมกล้าพูดเลย ตั้งใจดีๆนะ ขำๆก็ สามหมื่น คนทำเก่ง คนทำดี กำไรเดือนละ ห้าหกหมื่น หรือเป็นแสนทำได้ภายในปี สองปี เพราะฉะนั้นบอกเลยว่ายุคนี้ต้องออนไลน์ แต่ทำควบคู่กับงานประจำได้ แต่คุณต้องพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่ว่าจะไปรับแรงงาน สามร้อยยี่สิบ ทุกวัน ยังไงมันไม่พอกินฮะยุคนี้ หรือจะเป็นแบบกินเงินเดือนก็ไม่พอกินแล้วนะครับ แถมจะโดนเสี่ยงโดนลดเงินเดือนแต่งานออนไลน์เรา control ได้ เราตั้งใจรายได้เรามากขึ้นได้ ผมอยากให้เพื่อนๆตั้งใจทำนะฮะ ไม่เรียนกับ oatonline ก็ได้ แต่ถ้าเปิดเพื่อนคนไหนเรียนเรามีเครื่องมือแชร์ให้ครับ อ่ะ ถ้าอยากขอเฉลย ยู ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ที สอง นะครับ นะ แล้วก็หลักสูตร เอ่อ ถ้าเคยแบบจริงๆ eBay คุณเริ่มเองก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่เป็นอยากเรียนแบบจับมือทำดูแลตลอดชีพติดอะไรถามได้ตลอดนะครับ หลักสูตรจับมือทำ oatonline บวกเครื่องมือหนึ่งปี แต่จริงๆจะไม่แชร์เครื่องมือก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดแชร์เครื่องมือคุณก็จะได้เครื่องมือที่ช่วยให้คุณหาสินค้าเองได้ตัวตัวเองเลย แล้วก็สามารถต่อยอดเทคนิคผมจะหาเจอสินค้าที่ขายดีร้อยโซพันโซหมื่นโซได้เลยนะครับ แล้ววันนี้โปรโมชั่นซื้อเครื่องมือหนึ่งปี แถมเครื่องมืออีกสองปี อ่า ติดต่อ oatonline ได้ที่ไหนบ้างนะครับ ไปที่เว็บไซต์ oatonline dot com นะครับ คลิกที่เพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเราได้ทันทีเลยนะครับ พิมพ์ at ข้างบนนะ ถ้าเกิดจะพิมพ์เองนะครับ ก็ไปที่ไลน์เพิ่มเพื่อนพิมพ์ at ข้างหน้า ตามด้วย oatonline นะครับ โทรมาก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก ครับ เราทำคลิปขึ้น YouTube ทุกวัน เช็คทุกวันด้วยว่ามีคนตามเป็นยังไง คนวิวเป็นยังไง ให้กำลังใจเราง่ายๆครับ แค่คุณ Subscribe กดกระดิ่ง ไม่ต้องเรียนก็ได้ เรียนก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ ไปดูล่าสุดนะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้คลิป อ่า ดูนะ ไปที่สตูดิโอนะครับ และดูข้อมูลล่าสุดเลยนะครับ เพื่อนๆติดตามเราวันนี้ถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย เลขสวยมากเลย ขอบคุณมากเลยนะครับ เมื่อวานประมาณ หนึ่งหมื่นสองร้อยห้า สองร้อยเก้าสิบห้า นะฮะ เพิ่มขึ้นมาถึง ห้า ท่าน สำหรับคนใหม่ก็ขอบคุณด้วย และคนเก่าที่ยังตามเรามายังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ เรามีโซเชียลอื่นด้วยนะ เรามี Facebook Fanpage oatonline Twitter oatonline Instagram ที วี oatonline ยังไงผมฝากเพื่อนๆติดตามเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เรา Follow เราถูกใจเรากดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ